สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ OKMD Family นะคะ สำหรับวันนี้พี่อึ่งรัดใจเปียแก้วจะมาชวนคิดชวนคุยกันค่ะ เคยบ้างไหมคะ ตอนที่เรายังเป็นเด็กมักจะมีผู้ใหญ่มาถามเราว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร ทั้งที่ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้ตัวเองว่าเราอยากจะเป็นอะไรกันแน่ เรามีความสนใจที่หลากหลาย แล้วก็อยากจะทำอะไรไปซะหมด ก่อนอื่นเรามาดูสำนวนภาษาอังกฤษที่ตรงกับคนที่มีความสามารถและมีความสนใจที่หลากหลายกันก่อนค่ะ Jack of all trades ในยุคกลางของยุโรป คำนี้มีความหมายในเชิงบวกค่ะ ซึ่งแจ็คก็คือชื่อของคนธรรมดาสามัญทั่วไป มีความสามารถหลากหลาย มีประสบการณ์ จากการเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าสามารถทำงานได้หลาย ๆ อย่างค่ะ ต่อมาในสมัยของยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ มีคนมาต่อท้ายสำนวนนี้ค่ะ โดยใช้คำว่า Master of None ซึ่ง Master of None หมายถึงไม่เก่งอะไรสักอย่าง กลายเป็นว่าคนที่สนใจอะไรที่หลากหลาย แต่ว่าไม่เก่งอะไรสักอย่าง ซึ่งตรงกับสำนวนภาษาไทยก็คือรู้อย่างเป็ดนั่นเองค่ะ หมายถึงเป็ดเนี่ยเดินก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ แต่ก็ไม่เก่งอะไรสักอย่าง ทีนี้เรามาดูตอนยุคปัจจุบันนะคะ เป็นยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งผ่านมาเพียงไม่นานเองนะคะ ได้มีโอกาสไปฟัง TED Talk นะคะ ซึ่งเขาได้พูดถึงความสามารถที่หลากหลายทางด้านทักษะต่างๆค่ะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เขาก็อาจจะคิดว่าตัวเองผิดปกตินะคะ แต่ความจริงแล้วไม่ได้ผิดปกติอะไรเลย เขาจะเป็นกลุ่มคนในกลุ่มของ Multi Potentialite ซึ่งมีความสามารถและมีความสนใจที่หลากหลายนั่นเองค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ได้เก่งหรือว่าเชี่ยวชาญอะไรในทุกด้านที่เขาสนใจ แต่สิ่งที่พิเศษของคนกลุ่มนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือเขาจะมีพลังพิเศษ สาม ประการค่ะ หนึ่ง Idea Synthesis คือมีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถสังเคราะห์ไอเดีย นำเรื่องราวที่ไม่เกี่ยวข้องกันมาเชื่อมโยงกันได้ ซึ่งข้อนี้สามารถสร้างนวัตกรรมได้เลยนะคะ ส่วนข้อ สอง ก็คือ Rapid Learning เขาจะมีความสามารถในการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อ สาม Adaptability การปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ คนกลุ่มนี้จะสามารถปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ และผู้คนที่เขาพบเจอได้อย่างดีทีเดียวค่ะ ทราบแล้วนะคะว่า Multi Potentialite ผู้ที่มีความสามารถหลากหลายก็คล้ายๆเป็ดนั่นเองนะคะ เขามี Super Power พลังพิเศษแค่ไหน สามประการน่าสนใจมากเลยนะคะ ถ้าเราค้นพบตัวเองแล้วดึงเอามาใช้ก็จะทำให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้พี่มีเคล็ดลับจะมาบอกว่าถ้าเราไม่มีพลังพิเศษสามอันนี้ล่ะคะ เราก็สามารถฝึกฝนทักษะที่หลากหลายได้เหมือนกันนะคะ สำหรับท่านที่อยากพัฒนาทักษะที่หลากหลาย หรือมีความสนใจหลายๆอย่าง ไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มของ Multipotentialite หรือเปล่านะคะ เราก็สามารถพัฒนาทักษะที่หลากหลายได้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ปรับ mindset ของเราค่ะ mindset ของเราก็คือแนวคิดนะคะ ให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีความสามารถและมีความสนใจในทักษะที่หลากหลาย และเราสามารถพัฒนาได้ และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทักษะเหล่านั้นค่ะ ส่วนข้อที่สองนะคะ เราก็ make to do list ค่ะ make to do list ออกมาว่าเราต้องการทำอะไรบ้าง ทักษะเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ทั้งความสนใจและความจำเป็นที่เราจะต้องพัฒนาด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จัดกลุ่มของ to do list ที่เราเขียนขึ้นมาค่ะ ให้แต่ละด้านแต่ละด้าน อย่างเช่น คณิตศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี แล้วก็จัดกลุ่มมาเพื่อพัฒนาแต่ละกลุ่มที่เชื่อมโยงกันค่ะ ข้อสาม
Prioritize.
พัฒนาโดยเรียงลำดับความสำคัญค่ะ การเรียงลำดับความสำคัญนั้นอาจจะเป็นการเรียงลำดับจากความสนใจ หรือเป็นการเรียงลำดับจากความจำเป็นในหน้าที่การงานที่เราต้องใช้ก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ก็เราต้องเรียนรู้ เราก็จะหาข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือว่ามีหลักสูตรการสอน แล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ ข้อที่ห้าก็คือ practice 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 คือการฝึกฝนนั่นเองค่ะ การที่จะมีทักษะต้องฝึกฝนค่ะ ถึงจะเชี่ยวชาญหรือชำนาญได้ เคล็ดลับห้าข้อนี้ก็ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะท่านที่ต้องการพัฒนาทักษะทางด้านใดบ้าง สามารถแชร์ความคิดเห็นมาได้ที่ Inbox Fanpage OKMD นะคะ และสามารถติดตามเนื้อหาเรื่องราวสาระองค์ความรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เค เอ็ม ดี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช Fanpage OKMD และ ไลน์ Official at โอ เค เอ็ม ดี และขอฝากติดตามรายการ OKMD Family ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ